เรื่องราวของพระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์เป็นหนึ่งในพระอรหันต์ผู้เป็นสาวกสำคัญของพระพุทธเจ้า โดยมีเรื่องเล่าในพุทธประวัติที่เกี่ยวกับพระสังกัจจายน์ในหลายมิติ ทั้งในฐานะพระผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและคุณธรรม รวมถึงรูปลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความสุข ต้นกำเนิดและบทบาทในพระพุทธศาสนา พระสังกัจจายน์เกิดในครอบครัวพราหมณ์ในแคว้นอวันตี ซึ่งปัจจุบันคือบริเวณอินเดียตอนกลาง ท่านมีปัญญาเป็นเลิศและเชี่ยวชาญพระเวทตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อต่อมาท่านได้พบพระพุทธเจ้าและฟังธรรม ท่านเกิดความเลื่อมใสและออกบวชในพระพุทธศาสนา พระสังกัจจายน์มีชื่อเสียงด้านการแสดงธรรมที่ลึกซึ้งและอธิบายได้ง่ายสำหรับผู้ฟัง ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถแสดงธรรมได้กระชับ เหมาะสมกับระดับสติปัญญาของแต่ละบุคคล เหตุผลที่มีรูปลักษณะอ้วนท้วน เรื่องเล่าว่าพระสังกัจจายน์รูปเดิม รูปลักษณะงดงามมาก จนได้มีผู้เห็นและหลงใหลในรูปร่างของท่าน มีสตรีมากมายพยายามเข้าหาท่านด้วยจิตอกุศล พระสังกัจจายน์จึงตั้งจิตอธิษฐานขอเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้ดูอ้วนท้วน ไม่งดงาม เพื่อให้คนอื่นเลิกยึดติดในรูปร่างลักษณะภายนอก และหันมาสนใจในธรรมที่แสดงแทน ความเกี่ยวข้องกับความมั่นคง มั่งคั่ง และความสุข ในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะประเทศไทยและจีน พระสังกัจจายน์มักถูกเชื่อมโยงกับความอุดมสมบูรณ์ ความสุข โชคลาภ รูปปั้นของพระสังกัจจายน์อ้วนท้วน นั่งยิ้มแย้ม เป็นลักษณะของผู้ที่มีความสุขสมบูรณ์ พร้อม ปราศจากโรค ปราศจากความทุกข์ ตำนานในพระพุทธศาสนาไทย พระสังกัจจายน์ยังถือเป็นหนึ่งใน 80 พระสาวกเอกทัศน์ของพระพุทธเจ้า โดยได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าในฐานะผู้ที่มีความเป็นเลิศด้านการอธิบายธรรมะ ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถในการถ่ายทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ง่าย และเหมาะสมกับผู้คน ความนิยมในปัจจุบัน ในประเทศไทย พระสังกัจจายน์มักปรากฏในวัดหรือศาลเจ้าทั่วไป โดยผู้ศรัทธานิยมกราบไหว้เพื่อขอพรด้านความมั่นคง ความสมบูรณ์ และโชคลาภ นอกจากนั้นท่านยังถือเป็นต้นแบบของการมองความสุขในรูปแบบที่เรียบง่าย และไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอก เรื่องราวของพระสังกัจจายน์จึงเป็นมากกว่าตำนานของพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา แต่ยังสอดคล้องแทรกคติธรรมที่สอนให้คนเลิกยึดติดในรูปร่างลักษณะวัตถุ และหันมาสนใจในความสุขที่เกิดขึ้นภายในแทน